น็อตวิศรุตทำเซอร์ไพรส์ชมพู่อารยา วาเลนไทน์จูบปากหวานเวอร์ มาช้าแต่มานะสำหรับโมเมนต์หวานของคู่น็อตวิศรุตกับชมพู่อารยา ที่งานนี้ไม่แพ้คู่ไหนๆสำหรับวาเลนไทน์ปีนี้กับโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ โดยทางด้านน็อตวิศรุตได้โพสต์คลิปหวานลงในอินสตาแกรมกับโมเมนต์ที่ทำเซอร์ไพรส์ถือดอกกุหลาบช่อใหญ่มาให้กับชมพู่ที่กำลังเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอยู่ พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Valentine มาม่าบอกเลยว่าคนดูก็กรี๊ดแทนไปด้วยเลยใดๆคือพ่อน็อตโรแมนติกมาก นอกจากจะให้ดอกไม้แล้วยังมีช็อตจุ๊บปากจุ๊บหน้าผาก โอ้ยหวานเต็มระบบมากพ่อ ทำเอาแม่ชมยิ้มแก้มปริไปแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ